คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันพุธนะครับที่เจ็ด สิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับเข้าพระรองของเรานะครับก็คือห้า เจาะให้ด้วยนะครับผมห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับตัวเจาะตัวเด่น เลขธูปบารมีพ่อปู่แม่ย่านะครับก็ให้โชคนะครับสำหรับใครที่อยู่ในบ้านนะครับได้รับสายด่วนนะครับได้มาหนึ่งกับศูนย์ รับสามเด้งนะครับก็จะมีหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ห้านะครับเต็มเบลเลย ก็ยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับที่มีความโชคดี ก็พากันคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากจะชมสูตรนะครับจากทางช่องนะครับแอดคิมนำโชคพาโรสูตรมังกรทอง แอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจะตรงอก ตรงใจนะครับ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่านะครับก็ ทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยนะครับไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันพุธนะครับที่เจ็ด สิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับเดินทางมาเลยครึ่งทางแล้วนะครับผมสำหรับ ปีหกสี่ นะครับปีหกเจ็ดนะครับโทษทีนะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่แปด อีกสี่ครั้งก็จะอีกสี่เดือนก็น่าจะสิบสองเป็น สิ้นปีนะครับเลยครึ่งทางแล้วนะครับ ข้อสอบออกอยู่ที่นะครับหกหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งห้านะครับผมหกหนึ่ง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 ห้านะครับข้อสอบค่อนข้างจะ เอาโหดนิดนึงนะครับข้อสอบสิบตัวเอามาออกสี่หลักนะครับก็ระวังด้วยนะครับงวดต่อไป นะครับเลขสี่หลักน่ากลัวนะครับ สำหรับเมนี้นะครับผมเอสก็ได้เข้าลองนะครับห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับสำหรับใครที่อยู่ในบ้านแอดนะครับผมก็ จะได้เฮนะครับสองชั้นนะครับเลขรับสายด่วนนะครับได้มา นะครับเลขรับสายด่วนได้มาศูนย์กับหนึ่งนะครับก็จะได้หนึ่งห้านะครับโอ้หนึ่งหก หนึ่งหนึ่งแล้วก็ศูนย์ห้าเต็มทุกดอกยอกทุกเม็ดนะครับอันนี้คือได้ประมาณประมาณทุ่ม นะครับทุ่มทุ่มหนึ่งนะครับผมน้องทีมงานของเราส่งมาให้นะครับในบ้านของแอดนะครับเข้าสองงวดติดแล้วนะครับรับสายด่วนนะครับ โอเคนะครับผมก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาจากชมสูตรชุดวินของมังกรทองนะครับแอดก็ทำไปตามสูตรตามตารางเช่นเคย จะเป็นสูตรตารางวันนะครับผมของมังกรทองนะครับก็มีสามสูตรมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินนะครับแล้วก็สูตรเดินดี ใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้ ใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวันครับผมก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ สูตรบวกอะไรมากตัวไหนนะครับแอดคำนวณให้วันนั้นนะครับผมเนาะนะครับก็จะมาสรุปย่อนะครับวันจันทร์ วันจันทร์ได้คิมได้ห้ากับเก้านะครับผมมานะครับผมห้าศูนย์ศูนย์ห้าตัวเจาะ นะครับก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับวันจันทร์ นะครับตัวเจาะเลยนะครับเก็บแตกสามตัวนะครับสอง สองศูนย์ห้าแต่ว่าศูนย์ห้าเจาะให้แน่นอนนะครับเข้าพระรองอย่าลืมพระรองนะครับผมพี่น้อง นี่แหละทำไมถึงเม็ดเดียวถึงอยาก เอฟ ซี พี่น้องบางท่านอยากจะให้ลองด้วยนะครับ สำหรับเม็ดเดียวของเรามันกลับหัวนะครับผมเฝ้าพระอินทร์นะครับเก้ากับหกนะครับกลับหัวเป็นหกหนึ่งเฉยเลยนะครับเข้าพระรองอย่าลืมตัวรองนะครับนี่แหละแอคคิมถึงอยากจะลองให้ สำหรับวันพุธนะครับก็จะมีเลขสี่นะครับเลขแปดเลขสองเลขห้าเลขเก้า ศูนย์กับหนึ่งคือเลขส่วนเกินนะครับสามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับสำหรับศูนย์กับหนึ่งนะครับ สำหรับชุดวินนะครับใช้ชุดมังกรทองนะครับห้าตัวสูตรจากทางช่องหนึ่งตัวนะครับตัวเด่นก็จะมีเลขศูนย์นะครับ หนึ่งนะครับสี่ ห้า หกแล้วก็แปดนะครับศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก แปดนะครับ สำหรับเม็ดเดียวนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นนะครับผมชอบค่อยตามนะครับสูตรบวกออกมาได้สายวิ่งสายรูดนะครับเน้นรูดศูนย์นะครับเพื่อความชัวร์ สำหรับศูนย์แอดจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับพี่น้อง นะครับเน้นรูดนะครับใครจะรูดก็รูดนะครับสำหรับศูนย์นะครับรูดเพื่อความชัวร์จะมีศูนย์ หนึ่งนะครับ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปดนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญศูนย์นะครับตัวเล็กไหมน้อนะครับหรือว่ายังไงนะครับถ้าตัวเล็กก็ ทักบอกแอดหน่อยนะครับแอดจะได้ เขียนให้มันใหญ่ขึ้นนะครับแอดก็ว่าเขียนใหญ่อยู่เขียนชัดเจนไหมหรือยังไงคอมเมนต์มาบอกนะครับหรือพี่น้องกลัวพลาดนะครับจะเป็นศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ สี่ นะครับห้า หนึ่ง ศูนย์ หก แปด ศูนย์ แปดก็ได้นะครับถ้ากลัวพลาดนะครับสำหรับเด่นนะครับเพราะเจาะสามคู่โอกาสพลาดมันจะเยอะนะครับ เจาะห้าคู่นะครับในบ้านแอดจะเจาะให้ประมาณห้าคู่โอกาสพลาดมันจะน้อยเมื่อที่แล้วก็เข้าศูนย์ ห้า เม็ดเดียวคือศูนย์นะครับสำหรับพี่พี่น้องไม่ชอบศูนย์นะครับจะลองให้นะครับบางทีก็มาชุดลองอย่าเผลอนะครับ อ่าแอดลองให้นะครับอยู่ที่ห้านะครับจะมีศูนย์ ห้า ห้าหนึ่ง ห้าหก นะครับอันนี้คือพระรอง นะครับหรือจะเป็นกลัวพลาดชอบห้าถ้ากลัวพลาดก็จะเป็นศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า แปดก็ได้นะครับที่คัดออกไป สำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมเลขตารางมีหกตัวจะลองให้สองคู่นะครับบางทีก็มาทั้งสองเลยนะครับบางทีก็มาหนึ่งตัวสำหรับพลาดนี่ยากนะครับ ก็จะมีศูนย์หก นะครับหกหนึ่ง แล้วก็หกสอง นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับพระรองของเรานะครับคัดออกมาให้ประมาณนี้ นะครับหรือจะเป็นลากยาวเลยก็ได้หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่นะครับหกแปด หกเก้านะครับที่คัดออกไปก็ได้นะครับ สำหรับหกนะครับก็ระวังศูนย์หกนะครับแล้วก็หกหนึ่ง ห้าก็ระวังศูนย์ห้านะห้าหกนะครับ ห้าหนึ่งก็น่ากลัวนะครับที่พี่น้องให้ระวัง บางท่านก็งงนะครับแอดทำไมเม็ดเดียวมันเยอะจังเลยนะครับเก้าคู่ ชอบเม็ดเดียวเน้นๆนะครับไม่เกี่ยวกับใครถ้าไม่ชอบตัวรองก็คือศูนย์ นะครับท่านที่ชอบวัดใจเลยนะครับไม่ต้องเอาศูนย์หนึ่งไม่ต้องเอาศูนย์สี่ไม่ต้องมาเอาท่านล่างเอาแค่ศูนย์เอาตัวเดียว หรือว่าศูนย์เม็ดเดียวยังมากอยู่นะครับก็คือตัดเอาครึ่งหนึ่งนะครับให้มันน้อยที่สุด <laughs> ก็ประมาณนั้นเนาะอ่าต้องเข้าใจด้วยนะครับแอดก็อธิบายชัดเจนเม็ดเดียวอันนี้คือรองนะครับพี่น้องเขากลัวพลาด ถ้าไม่ลงรองให้ก็ถามกันละงมเราก็ต้องเอาใจทั้งสองฝั่งนะครับพี่สีพี่น้องเอาบางท่านฟังก็เข้าใจดีอยู่แหละบางท่านก็ไม่เข้าใจ ว่าคือชุดรองคือตัวกันเนาะเม็ดเดียวเงี้ยเม็ดเดียวคือศูนย์นะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับหกตัวนะครับผมก็จะมีตัวเด่นหก สี่ตัวห้าตัวหกตัวก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก ศูนย์เลขผสม ห้า หนึ่ง หก หนึ่งนะครับสำหรับหกตัวนะครับจะเป็นศูนย์ แปด ห้า ห้า ศูนย์ หก นะครับอันนี้คือหกตัวนะครับสำหรับเบิ้ลนะครับก็ระวังศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หก หกนะครับกลับหัวด้วยนะครับผมถ้ามาเก้า เก้าจะว้าวุ่นนะครับมันตัวเดียวกันนะครับหกกับเก้า ตามนี้นะครับก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสูตรจากทางช่องแอดคิมนำโชครวยงวดที่แล้วก็เข้าศูนย์ห้า ตัวรองนะครับตัวเจาะให้ด้วยนะครับศูนย์ห้านะครับชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบสูตรแม่นๆสูตรมังกรทองจากทางช่องแอดคิมพารวยชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับอยากได้ข้อสอบชอบวิ่งนะครับชอบแบบขอเลขวิ่งอย่างเดียวนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาวิ่งบนหรือว่าวิ่งล่างนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาจะไปคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่งนะครับสำหรับอันนี้คือเน้นรูดเม็ดเดียว นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดจะไปคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่งให้พี่น้องรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้คิมนำโชคเลยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ